วันนี้จะไปดู ไปเตรียมตัวก่อนนะครับ เพราะว่ามีงานส่วนตัวของตัวเอง อะคูสติกครั้งที่สอง live acoustic จะไปเซตสถานที่ก่อนเพราะว่าวันนี้เล่นไกลบ้านมาก นู่นนะอำเภอไทรโยคอะครับ เล่นริมแม่น้ำแควน้ำน้ำแคว ริมแม่น้ำแควนะครับ แต่จริงอยากจะไปดูว่า อากาศเป็นยังไงพระอาทิตย์ตกเป็นยังไง เผื่อได้เวลาดีๆ อาจจะไลฟ์ตอนนั้น แต่ไปดูไปดูก่อนถึงจะตอบได้ แล้วก็ตอนนี้ อุปกรณ์ทุกอย่างก็เดินทางไปแล้วฮะ ก็ผมก็ตามไปเรียบร้อย ตอนนี้ก็เริ่มจะ ยังยังอยู่ในเขตกรุงเทพอยู่ก็ น่าจะสองร้อยกว่ากิโล ระยะทางสองร้อยกว่ากิโลครับถึงอำเภอไทรโยค
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ
เนี่ยครับ เต็มถังก็ไปได้
ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
มาขับมาประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ก็โอ้บรรยากาศใช้ได้ ขนาดเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะ ตอนคืนก็ยังอากาศเย็นๆ สบายๆนะ เหมือนเปิดแอร์นอนที่บ้านเลยครับ ตอนเช้ายิ่งเย็น ติดริมน้ำ วันนี้แหละวัน วันที่เราต้องเที่ยวด้วย แถมต้องทำงานด้วย แต่ว่ายังไม่ได้เอาอุปกรณ์ลง ไป set setting เลยนะครับ เดี๋ยวสายๆจะเอาไปเซตนะ แล้วก็จะลอง sound check ดู เรื่องสัญญาณระบบแถวนี้โอเค ถึงแม้จะอยู่ นี่มาไกลเกือบถึงทองผาภูมิเลยฮะ อันนี้อยู่ไทรโยคปลายๆแล้ว ติดลำน้ำแควเอ่อ อะไรนะ แควน้อย อากาศเย็นสบาย ทำให้เกิดขี้เกียจ ทีมงานอย่างทีมกล้องดูยัง ยังไม่มีใครเริ่มทำงานเลยว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่ คือเมื่อวานจากขับรถมาแล้ววาร์ปหายไปเลย มาโผล่ตอนเช้าเลย ลืมครับ ลืมถ่าย ดูแคมป์จริงๆฮะ ดูเต็นท์คลาสสิกโคแมนสองตัวเลย สวยงาม สาบานได้ว่ามาทำงานนะครับ ไม่ได้มาเที่ยวนะครับ ดูเลย ให้ภาพให้ภาพมันฟ้องครับ ครับผมเดินทางมาถึง เลย อำเภอไทรโยคมาหน่อยนะครับ ก็ ที่นี้ก็เป็นที่ที่ พี่ๆเขา ให้การสนับสนุนนะครับ ที่นนนการนะครับ นนนการนี่ เป็นที่พัก กึ่งรีสอร์ทกึ่งแคมป์ ที่ติดริมน้ำแควน้อยนะครับเจ้าโอ้ น้ำแรงมากน้ำไหลแรงมากตอนนี้เพราะว่าน่าจะเป็นที่เขื่อนเขาแหลมปล่อยน้ำ บรรยากาศดีครับ ทำให้ลืมไปชั่วขณะว่าเรามาที่นี่ทำอะไร เรามาเที่ยว หรือเราจะมาทำอะไร ดีครับ ไม่น่าเชื่อว่า อากาศจะเย็นเกินเกินที่เราคาดคิดไว้ เพราะว่ามันพ้นฤดูหนาวไปแล้วด้วย โอ้โหตีตะกี้นอนเล่นเกมเสียงดัง ไม่มีกระตือร้นพอเราไปบอกโหจะให้กูซ้อมเลยไอ้ของยังไม่ทันตั้งเลย โอ้แม่งความพอดีแม่งไม่มีอ่ะ แม่งมีหน้าแม่งชื่อเสียงกระชอน กระชอนจริงๆเออ ไม่มีอะไรดีเลยนอกจากปากเนี่ย
ถอยไปจะไปทำงาน
พี่ปอนพี่ปอนก็เล่นเกมด้วยเหมือนกันนั่นแหละ
มีคนช่วยบังเป็นไงล่ะ โอ้ พี่อาร์ตอะบังคับ
เบอร์แปดอะสีเทาสีเทา เบอร์แปดไปกรเบอร์เจ็ด ไปกรเบอร์เจ็ด แต่ว่าหนูเห็นมันพังพืชหมดเลยอะ
มาถึงวัน นี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ นอกจากมาเปิดหูเปิดตาที่ นนทการนะครับไทรโยค แล้วก็ เล่นน้ำเล่นท่าโดด ผม โหผมไปโดด ไปโดดเอ่อล่องจากแม่น้ำลงมานะครับ ก็เอ่อนู่นน่ะ นั่งเรือไปประมาณกิโลสองกิโลครับ แล้วก็ทิ้งตัวดิ่งมาตามแม่น้ำแล้วก็ ค่อยๆเลาะตามแม่น้ำจนมาขึ้นที่ ท่าน้ำแล้วก็กลางคืนตกกลางคืนก็ เรี่ยวแรงพอมีเหลือนิดๆหน่อยๆครับ ก็ได้เล่น acoustic live สนุกดีครับ อาจจะทำอะไรเกิน ตัวไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าเรามาเที่ยวแล้วอ่ะ มาเที่ยวแล้วแล้วก็ทำงานด้วย ทุกคน happy ครับโมผมเองทีมงาน เจ้าของสถานที่สปอนเซอร์นะครับ ที่นนทการนะครับ ก็รู้สึกมีความสุขนะครับ ก็ขอบคุณ บรรยากาศดีๆนะครับ ที่เกิดขึ้นที่นี่ แล้วก็เวลาที่ผ่านมานะครับยังไงก็ฝากติดตาม ในเรื่องราวต่อๆไปแล้วกันนะครับ ขอให้คนมีความสุขนะครับ โชคดีครับ